ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ชาวช่อง
อุ้ย
และนี่คือรายการเลียนแบบไกลบ้าน
อุ้ยทำไมผมเยอะมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่สยามลมแรงนิดนึง ตอนนี้เราสองคนสงสัยว่าเราสองคนสวยมาก สวย สวยแบบ
อยากให้มีคนมาสัมภาษณ์อะเพราะว่าเราอะจะได้เงินห้าร้อยหนึ่งพัน่ไปไปทำหาทำติดแกรมอีก
สวย ใช ทำไมเขาไม่มาสัมภาษณ์เราอ่ะ
เราต้องเดินไปหาเขาไหมแล้วแบบพี่คะสัมภาษณ์หนูไหม หนูพร้อม
เออ
อยากลงสัมภาษณ์ค่ะ
เออ
อยากได้เงินห้าร้อยค่ะ อยากได้เงินหนึ่งพันค่ะ ไม่ได้หิวเงินไม่ได้เห็นแก่เงินนะคะ แต่อยากได้มาก
หรือว่าเราควรสัมภาษณ์เอง สัมภาษณ์กันเอง ถ้าไม่มีใครสัมภาษณ์เรา พี่คะ อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะ โอ้ยมืดก็มืดนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับแสงให้ก่อนนะคะเออตรงนี้ค่ะ
โอเค ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออไม่ทราบว่า
ขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว พี่คะพี่คะ
อุ้ย ตกใจมากเลยทำไมคะ
เออขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ค่ะเอ่อ
เออดิฉันจะให้
อันนี้เลยเหรอคริสเตียนดิออร์อันนี้เลยเหรอ
เออใช่ ดิฉันจะให้คริสเตียนดิออร์นะคะ กล้าหรือไม่ โทรหาคนที่แอบชอบ
กล้าค่ะ ได้ เดี๋ยว
ถ้าโทรหาเอาไปเลยค่ะคริสเตียนดิออร์
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่า เราจะบอกว่า เราแอบชอบเธอมานานแล้วอีกระเทย ถึงมึงจะไม่ตอบรับกู แต่กูก็แต่กูรู้ว่ามึงเป็นเก้งลับ แต่ว่ามึงต้อง เดี๋ยวกูไปลุกให้ เขาตอบรับแล้วค่ะ
โอเคค่ะ รับไปเลยค่ะคริสเตียนดิออร์
อย่าลืมกดติดตามช่องอา MissSky นะคะ ตอนนี้ก็ follow ช่อง MissSky อยู่ ดีใจมาก MissSky ค่ะ
ครั้งครั้งหน้าเราจะไปแจกกระเป๋าดิออร์ให้ใครอีกติดตามนะคะ